นี่นะบีบโอ้กากเพชรออกมานะ แอบป้ายให้มันทะลักมา สวยมาก mermaid มากแอเรียลมาก สวยมาก นี่นะคะ ทุกคนดูนี่นะคะ ฟิวสวยมาก Pony Pam รีวิวมาแล้วค่ะ
ทำเรียมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเพียวกับน้องแพมนะคะ ขอนำเสนอ Barbie Collection Rainbow Magic Hair ค่ะ ชื่ออลังการมากเลย ให้ดูผมเขาซะก่อนแน
ลอนดัดค่่ะ
ผมรอนนะคะ
อันนี้คือเราทำลอนเอง
ใช่เราทำรอนเองนะคะ น้องแพมถักเปียทิ้งไว้แบบว่าหลายๆคืนเลยนะคะ พอแกะออกมาก็จะเป็นรอนสลวยสวยเก๋แบบนี้
ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วเขาทำรอนให้เลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ ตอนซื้อมามันจะเป็นผมตรงนะคะ แล้วก็ เซตนี้เขาจะมีเสื้อผ้าแบบว่าธีมปาร์ตี้สีสันกับรองเท้าส้นสูงสุดเปรี้ยวมาให้นะคะดูต่างหูเขาซะก่อนดูต่างหูเขาซะก่อนเน่เน่เน่
ดำ
แล้วก็มี หวีนะคะ ซึ่งเป็นหวีเมจิกที่เขาบอกมาเอง ก็มีกิฟมาให้นะคะ เป็น rainbow เป็นหัวใจแล้วก็เป็น สายรุ้งนะคะ มีกิฟมาให้3ตัวนะคะ แล้วก็ นี่ เขาทำผมได้หลากหลายแบบนี้เลย น้องแพมอยากทำทรงอะไรก่อนดีคะ
หนูอยากทำทรงนี้
อ๋อ ทรงตรงกลางนี่นะ แม่ต้องมัดบนหัวก่อน แล้วค่อยป้ายวิงวิงหรือว่ายังไงดีเอ่ย
หนูอยากป้ายวิงวิงก่อนเพราะหนูอยากป้ายวิงวิงมาก
โอเค นี่เราก็ป้ายวิงวิงโชว์เลย
อ่าฮะ
อย่างนี้ค่ะ
นี่แกะออกมากันนะ จริงๆใช้ว่า
อันนี้เป็นริบบิ้นที่เขาให้มาค่ะ ไว้แต่งผม
มาใช้เจาะก็ได้นะ
ฮะ อ๋อ เดี๋ยวมาแกะให้ค่ะ
จริงๆมันใช้เจาะที่มันวางอย่างเงี้ย
โอ้ sorry sorry ค่ะคุณบาร์บี้อยากเครื่องแบบนี้นะคะ มีชื่อยังคะตัวนี้ นี่มามีแกะออกแล้วนะ ข้างในก็เป็น glitter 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 glitter
ตั้งชื่อว่าเรนโบ ว์ ตั้งชื่อว่าเรนโบว์สมชื่อมากเลย
rainbow เหรอ โอ้ มันไม่เผลอบีบ glitter มันพุ่งออกมาแบบตรงร่องหวีเลยค่ะ
พี่มาม่าหรือว่ามันบีบไปด้วยบีบไปด้วยอ่ะ
มันก็ต้องอย่างนั้นละมั้งคะ
ลองดูนะ เขียว
ปิดให้แน่นปิดให้แน่นว้า
เดี๋ยวเขาลองจับหน่อยเป็นยังไง
ติดผมลงไป
จิตจริงเหรอ สวย สวย
สวย เหมือนมีหิมะตกบนผมน้องแพมเลย
อันนี้ หนูไม่เห็นน่ะ
หนูไม่เห็น <laughs> เพื่อนๆเห็น โอเค นี่อ่ะลุยเลยค่ะ คงต้องบีบขึ้นมาก่อนละค่ะลูก คือแค่นี้ก็สวยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปจะทำให้สวยยิ่งขึ้นนะ
เขามี glitter ด้วยโอ้ยจริงด้วย
ไหนไหน เพื่อนๆเห็นชัดๆเห็นไหมเห็นไหม อ่ะเอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้หนูอยากให้มันวิ้งทั้งผมเลยใช่ไหมคะ
เฮ้ย บีบี
เขาเรียกวิ้งทั้งผมโอ้ ว้าวสวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ
บี
สวยไหมสวยไหม
เฮ้ยจริงๆเก็บไว้แต่งผมตัวเองก็ได้นะ
ได้ได้
โอ๊ยพันกัน
อ่า
คุณ barbie อย่าเจ็บนะ
โอเค
คุณ barbie อย่ามาเกลียดจริง
จริงๆเราควรจะสางผม barbie ก่อน ก่อนจะลง glitter เราไม่ได้สางผม barbie ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะยังสวยอยู่ โอ้โหแล้วคุณแม่ขอเกลี่ยหน่อยค่ะพอดี ช่อนี้มันติดเป็นก้อนเนาะเดี๋ยวหม่ามีจะเกลี่ยนิดนึงนะคะ อ๋อหม่ามีจะเกลี่ยนิดนึงว้าว
ว้าว
ว้า
คือแบบฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งมากเลย
ว สวยมากเลยค่ะลูก
ไม่ชอบอ่ะ
ฝั่งนู้นล่ะฝั่งนู้นมียังฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีเลยค่ะ
จริงด้วย
ช่อสีชมพูนี่ช่อสีชมพู
สีแดงค่ะ
อ่า
มัดเป็นก้อนนะ
<laughs> มาเกลี่ยต้องเกลี่ยนิดนึงเกลี่ยให้มัน
เกลี่ยอย่างนี้ใช่ไหม
ให้ กากเพชรมันไม่ โอ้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 
เป็นโรคตัวงอไปเลย
โอ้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 จับบาร์บี้ไว้ก่อนนะคะตรงปลายผมมันพันกันเดี๋ยวมามีช่วย
ค่ะ หนูต้องจับไว้
นี่มันต้อง เราถ้ามันพันกันเราก็ต้องค่อยๆสางมันเหมือนผมคนจริงๆอะค่ะ ถ้าทำแรงๆก็จะบาร์บี้ก็จะหงายเงิบอะค่ะเราต้องค่อยๆทำนะคะ สวยมาก
แต่หนูไม่หงายเงือบเลย
เต็มมือวิ่งเต็มมือ
<laughs> นี่ติดหัวหนูไปหน่อยไปมาผมหนูให้หน่อย
ไปผมหนูให้หน่อย นี่นะคะทุกคนดูนี่นะคะ ฟิวสวยมากเล
สวยจริงด้วยเหรอ
ย สวยมากเลย
สวยจริงๆเหรอคะ
สวยจริงๆสิคะ
เอ้ยเดี๋ยวจะหวีแล้วนะช่อนี้ไม่ค่อยมีเลย
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเล่นแล้วเล่นอีกได้นะคะเพราะว่าแค่ล้างน้ำเปล่ากากเพชรก็ออกแล้วค่ะ
จริงเหรอ
จริง โชว์ตัวนะคะนางแบบของเราหมุนโชว์ตัวให้เพื่อนๆดูนิดนึงช่วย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 ตึ้ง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 
อ๋อผมหนูเป็นก้อนเลยที่ทา
นี
glitter ไว้อะ
่
เป็นก้อนเลย
ก็เป็นแบบนี้แหละ
มันไม่ได้สร้างไว้ให้คน
ที่หม่ามีให้พอก่อนเพราะว่ามันเลอะเสื้อผ้า barbie ไปหมดแล้วค่ะ
<laughs> อ้าวเหรอคะ
และเจเล่นโบของเรา
เจ
เจเล่นโบจะยืนได้
หนูไม่น่าจะใช่เจนะ
เอา ไม่ใช่เจ๊หรอคะแม่ว่าเขาน่าจะเป็นพี่สาวหนูนะ เขาน่าจะเป็นพี่สาวหน
ไม่แต่ว่าค่ะ
ู
หนูว่าเรียกเจมันดูแก่ไป
เจ๊ก็แปลว่าพี่ไม่เห็นจะแก่ซะหน่อยสวยมากเลยค่ะ
นะคะ อี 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 ช่อสีเหลืองตรงนี้ไม่มีเลย เย่ นี่ไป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  ไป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 
แม่ว่านี่ก็สวยมากแล้วเก็บไว้เล่นคราวหน้าก็ได้
ถ้าชอบใช่ไหมคะ
ค่ะ จะไปทีเดียวให้หมดเลยเหรอ
ไม่หมดค่ะ ตีตีตี
หม่ามีจะโชว์ทรงผมของเจเรนโบ ให้ทุกคนดูนะคะ
หนูขอหวีเอง
ดูสิคะ ปริ้ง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 สวยมากตีเกียวโอ้ยสวยมากจริงๆเลย อันนั้นแหละ แอบเอาของเจ๊เขาไปเล่นเหรอ <laughs> ถ้าหวีเยอะเกินมันจะเปียกค่ะลูก
เห็นแล้วคะ อยากเกิน หนูชอบปากเพชรเยอะ
<laughs> รู้แล้วจ้ารู้แล้วจ้า เดี๋ยวมามี่ลองทำแบบชัดๆให้ทุกคนดูนะคะ นี่นะบีบโอ้กากเพชรออกมานะคะ
หนูอยากไป อยากไป
นี่นะคะทุกคนดูนะ ว้าว โอ้พอเป็นผมสีขาวอาจจะไม่เห็นไม่ชัดนะแต่มันสวยมากเลย ไหนลองนี่ลองช่อนี้ นี่ช่อม่วงๆเขียวๆนี้นะ ทุกคนดูนะ ว้าวสิ แอบป้ายให้มันทะลักมา สวยมาก mermaid มากแอเรียลมากสวยมาก
วู้
เป็นไงล่ะคะ สวยมากเลยใช่ไหมคะ <laughs> ติดกิ๊บให้หน่อยไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปเลือกคลิปให้ก่อนนะคะหนูขอมุดท่อไปก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หนูเป็นอมองอัสค่ะ มุดท่อไปก่อน
<laughs>
หนูขอมุดท่อก่อนค่ะหนูเป็นอมองอัส
น้องแพมยิ้มดิเอาเลยให้พี่แพมตกแต่งแม่จับให้ค่ะ
โอเค เจมี่จะใส่คลิปตรงนี้ดีไหม
แล้วแต่หนูเลย
หนูไม่ใส่ตรงนี้ดีกว่า
พอมันเปียกมันจะเป็นผมเปียกๆ
ใช่ค่ะพอมันเปียกมันจะเป็นผมเปียกๆเพราะว่ามันเป็นผมเปียก
<laughs>
มันก็ต้องเป็นผมเปียกๆ ถือไว้ตรงกลางหัวหนูเลย
แล้วกิฟที่เหลือล่ะคะ
นี่คือเหลือไปไหนวะ เมื่อกี้ทำไมตรงนี้มา
แพมติดกิฟให้เจเรนโบ สำหรับคลิปนี้น้องแพม เจเรนโบ และหม่ามีเพียวต้องลาไปก่อนนะคะ
เจ๊เรนโบ หนูลืมเจเรนโบได้ยังไง
จะต้องไปโชว์แฟชั่นโชว์ผมที่ฝรั่งเศสต่อค่ะ
ฝรั่งเศส
Full turn bye bye ด้วยผมของเจเรนโบนะคะ
บายบาย
ฟุ๊บ
พี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวหนูจะทำให้เขาบายบาย
ฟุ๊บ
บาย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 
ค่ะ
บายบายบาย
ชอบคลิปสนุกๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย